สวัสดีครับนี่กับเกม PKXD ทำไมผมต้องมาเกิดตอนมืดด้วยผมไม่เข้าใจ ดูเพื่อนเราหน่อยสิมีใคร มั่งก็เดี๋ยวเราขอไม่รีบเปลี่ยนเป็น ผู้บาดี อันนี้น้องผมเองนี่ คนนี้ น้องผมเอง แต่คนที่ผมกดเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยน้องผม เนี่ยคนนี้น้องผมนี่คนที่ผมกดเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยน้องผมเอง ไปแล้วก็ ไปหา มันผมมีคุ้นคุ้นอย่าง เนี่ยคนนี้คุ้นคุ้นคนนี้คุ้นคุ้นมากเลยคนนี้ผม อืมคุ้นนะ ไป เนี่ยโมโห ไม่เอา อ่าฮะ อย่าหลบสายตาผมได้เจ้ากล่อง นี่ผมเห็นกล่องฮะ ผมจะต้องไปเอามันมาให้ได้ มาแล้วท่านผู้ชม ต้องไปเอากล่องมาให้ได้ แล้วเดี๋ยวผมหยิบแล้วนะ ว้าวตังสี่ร้อยเอามาเพื่อ ทำไมเนี่ยกระโดด เนี่ยแล้วยังหนูจะวิ่ง ขึ้นต่อไปอย่างนั้นนะ นี่ชุดสมุนสกิน นี่จะเคยบอกอย่าง อี พี ที่จากครั้งที่แล้วนะ ของเข้าเอาของเข้ากระเป๋าเลย ไม่มีหาวรอะไรทั้งนั้นเลยเหรอ ไปก็ได้วะ พี่แจ๊ค ไปดูสิ สัตว์เลี้ยงมีตัวไหนซื้อได้มากดีนะ ไม่มีตัวซื้อได้ทุกคนครับ ผมรอดไปดีไม่มีตัวไหนซื้อได้เย้เออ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  เออเออ What the fuck ซื้อได้ส่งอะไร อะไรอะไรวะ โอ้ เปอร์เซ็นต์ได้แรงเยอะกว่าเท่านั้นเอานี้แล้วกัน เจ็ดโอเค มาแล้ว ไปอู้ต้นไม้สวยผมอยากได้ต้นไม้นี้จัง แล้วก็สุ่มท่าเต้น เดี๋ยว
อาบไปลูกอาบเลยอาบเองที่ลองลองเนี่ย
อืม
ก็เอาน้ำราดราดตัวแค่นั้นอ่ะ
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
โอเค นี่เดี๋ยว ฮะแป๊บ ผมลืมให้ดูของผมเลย
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
จะเก็บไปทำไม
Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes it's gorgeous.
โอเคมากันแล้วนะท่านผู้ชมโอโอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะท่านผู้ชม ไปจบดีวะจบจบไอ้จบกดจบตรงไหนวะอ๋ออ๋อจบแล้ว